สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าครัว เข้าครัวแกงหน่อไม้ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดของช่องพาม่วนชาแนล เฮ็ดง่ายๆ ได้กินง่ายพี่น้อง น้ำยานางที่เขาเจ้าคั้นให้แล้ว เทใส่หม้อเลยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ข่อยเฮ็ดง่ายๆ ข่อยวิธีของข่อยง่ายๆ บ่ได้ใช้เวลาโดน ข้าวเบียร์เด้อพี่น้อง ใส่นำกันไปเลย ล้างครกจักหน่อย หน่อไม้ที่เฮาต้มแล้วพี่น้อง เอาใส่หม้อเลยพี่น้อง ใส่หม้อไปเลย สิได้กินง่ายๆ ใช้เวลาบ่โดนพี่น้อง การเฮ็ดแบบนี้ใช้เวลาบ่โดน เพราะว่าหน่อไม้เฮาต้มสุกแล้ว ตามด้วยเห็ด ใส่ลงไปเลย พร้อมกันกับไปหน่อไม้เลยพี่น้อง ผักกะแยง คือผักสิให้มันโชลงให้มันหอม ใส่ทีหลัง ตอนไอ้หน่อไม้อีหยังเครื่องปรุงมันเข้ากันแล้ว ปลาร้า ใส่ปลาร้าไปเลย 3 ทัพพี ผงนัวจักหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างเอาลงหม้อแล้ว คนเข้ากันพี่น้อง ตั้งไฟเลย เพราะว่าข่อยเป็นคนเฮ็ดกับข้าวไว ได้กินไวพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนต่อไปตอนที่ว่ามันสุกแล้วเด้อพี่น้อง มาเบิ่งหน่อไม้ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องแกงหน่อไม้จ้า ผักกะแยงใส่เลยขั้นสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง การแกงหน่อไม้ของช่องพาม่วนชาแนลเฮ็ดง่ายๆได้กินไวๆพี่น้อง ใส่ผักกะแยงมื้อนี้ผักอีตู่บ่มีพี่น้องเอ้ย ผักอีตู่ไม่มีมีแต่ผักกะแยงแซ่บคือเก่าแกงหน่อไม้ใส่เห็ด แกงหน่อไม้ยั่วๆพี่น้องมาเด้อผู้ใดสิมากินบาดที่นี่ได้ที่แล้วตักเสิร์ฟได้แล้วขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้องผู้ใดอยากก็มาเด้อ